ความรู้สึกแรกในใจก็ รู้สึกดีใจครับดีใจที่ได้รับบทบาทนี้เพราะว่าเขมจิราเป็นซีรีส์ที่มียอดผู้อ่าน เยอะมากๆติด top 3 ในปี 2000 อะไรนะ 2000 อะไรสักอย่างหนึ่ง
3 ปีซ้อนเขาได้ 3 ปีซ้อนเลย
ใช่ สามปีซ้อนเลยนะครับใช่แล้วก็ รู้สึกกดดัน เหมือนกันเพราะว่าด้วยพอเป็นนิยายที่แบบมันมีความแบบความ mass อะไรแบบเนี้ยทุกคนคาดหวังเราเองก็คาดหวังด้วยก็เลยกดดันครับ
ใช่ครับส่วนน้ำปิงก็รู้สึกไม่เชื่อครับตอนแรกไม่เชื่อเพราะว่าตอนที่ได้รู้เรื่องคือ คิดว่ามีคนแบบทำไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็ยังงงอยู่ว่าจะเป็นเราได้ยังไงอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ ว้าวมากๆในชีวิตแล้วก็ที่สำคัญเลยคือตื่นเต้นอยากจะได้แบบลองสัมผัสกับ character แล้วครับ
จริงๆมันก็มีหลายส่วนเนาะมันมีทั้งแบบ ทั้ง ตัวละคร background ตัวละครแล้วก็เรื่องการเวิร์กช็อปอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าด้วยความที่ตัวซีรีส์มันเป็นซีรีส์ที่ ค่อนข้าง มีหลากหลาย part หลากหลายอารมณ์แบบเนี้ยก็เลยต้องเตรียมตัวในเรื่องของแบบความรู้แล้วก็สิ่งที่แบบจะเอาไปใช้ในเรื่องอะไรแบบเนี้ย ส่วนเรื่อง physical ก็พยายามเตรียมตัวให้ได้มากที่สุดด้วยความที่ตัวละครเนี่ยมันมีความที่แบบมีกล้ามเนื้อมีมัดกล้ามอะไรแบบเนี้ยเราก็พยายาม balance เวลาออกไปออกกำลังกายบ้างอะไรแบบเนี้ยเพื่อได้หุ่นที่แบบเราคาดหวังไว้
ครับส่วนของน้ำปิงก็รู้สึกว่าจริงๆการเตรียมตัวน่าจะเป็นเรื่องของการแสดงเป็นหลักเพราะว่าตัวละครเขมจิราเป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างยากครับมันมีความก้ำกึ่งอยู่แบบมันมีความก้ำกึ่งที่จะเป็น character ที่คนแบบรำคาญกับเป็น character ที่คนให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องหาจุดตรงกลางความพอดีนั้นซึ่งมันเลยทำให้เราต้องแบบ explore ตัวเองเยอะขึ้นมากๆ
คล้ายเหรอฮะ คล้ายอย่างแรกเลยน่าจะเป็นนอนดึกเนี่ย ใช่พ่อครูก็จะนอนดึก
เอาก็จริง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 
เก่งหฤษฎ์ก็นอนดึกใช่ไหมเออขอบตาดำหมดเลยอะไรแบบเนี้ยมันก็มีความคล้ายกันอยู่ ใช่แล้วก็เป็นคนนิ่งเป็นคนปากแข็งเหมือนกัน ใช่ไม่ยอมพูดแบบความรู้สึกออกไปพูดความในใจออกไปอะไรแบบนี้
แล้วเมื่อไหร่จะพูดครับ
ก็ ต้องรอดูจังหวะก่อนเออ
พูดหน่อย
ฮะ
ก็พูดหน่อย
พูดได้เลยเหรอ
จบยังครับ
จบแล้วครับ
ของน้ำปิงก็คืออยากจะบอกว่า ความเหมือนหรือว่าความคล้ายเนี่ยมันพูดยากเพราะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างนิยายมากๆอะไรเงี้ยตลอดทั้งเรื่องน้องต้องการความช่วยเหลือตลอดเวลาซึ่งตัวตนจริงๆเราเป็นคนที่สู้ชีวิตมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะเป็นแบบเด็กต่างจังหวัดที่
อืม
พยายามเข้าหาโอกาสอะไรเงี้ยส่วนน้องเขมเนี่ยเป็นคนที่
อืม
survive มันก็มีความก้ำกึ่งว่าคล้ายกับไม่คล้ายอะไรเงี้ยแต่ว่าหลักๆเลยในเรื่องของความรู้สึกน้องเนี่ย sensitive เหมือนกับน้ำปิงมากๆแบบอะไรนิดอะไรหน่อยคือจะแบบว่า จะ down ง่ายหรือเวลาที่ happy ก็จะ happy แบบ ง่ายๆเลยอะไรเงี้ยฮะก็เป็นเรื่องที่รู้สึกว่า sync กับเขมจิราพอสมควรครับ
ก็น่าจะเป็นช่วง part แรกๆของพลันอะไรอย่างเงี้ยเพราะรู้สึกว่าพลันเป็นคนที่ค่อนข้างแข็งนอก แล้วก็ข้างในแบบค่อนข้างอ่อนแออะไรแบบเนี้ยพอมาเจอกับเข็ม เดี๋ยวรู้สึกว่าตัวละครพลันค่อนข้างที่จะใช้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้ ใช้ ใช้ความรู้สึกตัวเองใช้สีหน้าตัวเองแบบค่อนข้างชัดอะไรแบบบางทีเราไม่ได้ห่วงหรือบางทีอาจจะลืมความรู้สึกของคนรอบข้างไปอะไร ใช่อาจจะมีความเงามืดมวลมืดอะไรทำให้คนอื่นแบบไม่สบายใจ ใช่
อืม
อืม
ก็ จริงๆรู้สึกว่า ไม่ได้อยากเปลี่ยนแปลงอะไรเท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกว่าทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขมค่อนข้างนำพาไปสู่จุดหมายที่มันมีอะไรที่มันคุ้มค่าที่จะทดลองอะไรเงี้ยอย่างเรื่องพ่อครูก็เป็นเรื่องนึงที่มันก็เป็นเรื่องลำบากใจเนาะถ้าจะต้องแบบอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ ถ้าเราไม่เป็นแบบนั้นในสภาวะนี้กับพ่อครูอะไรเงี้ย ชีวิตเราอาจจะไม่ได้ไปต่อหรือเราอาจจะไม่ได้มีหมอผีมาช่วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเขาดีกับเราแต่แรกเขาอาจจะยอมแพ้ลำพึงง่ายๆกว่านี้ก็ได้อะไรเงี้ยแต่พอทุกอย่างมันยากมันเลยทำให้แบบอะไรๆมันแบบเต็มที่อ่ะ
อืม ก็จริง ตอนที่เจอกันครั้งแรกเลย เออ รู้สึกว่า ทำไมคนนี้มันสะอาดสะอ้านจังเลยอะไรแบบเนี้ยดูแบบมีความเป็นคุณหนูอะไรแบบเนี้ยเป็นเด็กที่แบบ เอ้ยที่บ้านน่าจะแบบ ร่ำรวยแน่เลยอะไรแบบเนี้ย
คุณหนูน้ำปิงเหรอ
เออคุณหนูน้ำปิงแล้วเราก็เลยอยากมีเพื่อนคนรวยไง เออใช่
ยังมีเพื่อนคนรวย
ใช่อยากมีเพื่อนคนรวยแบบให้เพื่อนเลี้ยงไอติมอะไรแบบเนี้ย
ซึ่งไม่ได้รวยเลย
<laughs>
จะบ้า
ใช่ครั้งแรกที่เจอเขาเขาสะอาดมากครับใช่
ครั้งแรกที่เจอเหรอครับ ยังจริงๆก็รู้สึกว่าเขาค่อนข้างมีแบบว่า มีออร่าบางอย่างละกันที่เราเห็นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบ เตะตาพอสมควร บางคนอาจจะไม่เห็นแต่ว่าน้ำปิงเห็นตั้งแต่วันนั้นแล้วครับ เท่มาก
ก็จริงๆก็หลายอย่างเหมือนกัน น่าจะเริ่มจากตอนที่เข้าดูมันดิแหละครับแล้วก็เราก็มี เราก็รู้จักเขาระดับหนึ่งแต่พอมีรายการ ดูมันดิเฟรนชิพเนี่ยมันน่าจะเป็น สถานที่เป็นรายการที่แบบทำให้เราเริ่มต้น ที่จะสนิทกันเริ่มที่จะแบบเปิดใจคุยกันมากขึ้นเริ่มที่จะแบบเชื่อใจกันอะไรแบบนี้ น่าจะเริ่มจากตรงนั้นครับ
ใช่ก็ จริงๆที่เราสนิทกันได้ขนาดนี้ส่วนหนึ่งเพราะว่า มันก็เริ่มจากการเปิดใจให้กันจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
หรือว่าอย่าง DMD Friendship ก็เป็นจุดเริ่มต้นจริงๆเพราะว่าในรายการคือไม่ คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นจริงสมมติว่าเราแบบมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันแล้วเราคุยกันก็คือคุยจริงๆหลังจากนั้นก็เลยรู้
อืม
nature กันว่าอ๋อเป็นคนแบบนี้แบบนี้แล้วมันเลยทำให้แบบที่เหลือมันก็เลยค่อนข้าง open ให้กันและกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
จนทุกวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรน่ากลัวถ้ามันเกิดอะไรขึ้นก็แค่คุยกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบสนิทกันขึ้นเรื่อยๆครับ
ใช่
น้ำปิงอยากแสดงเป็นแนวแฟนตาซีครับ
ยังไง
ใช่ อยากเป็นตัวละครหนึ่งที่บังเอิญไปเจอแบบว่า character หนึ่ง คนสัตว์สิ่งของอะไรว่าไปที่แบบมีคุณแบบ สิงอยู่ในนั้นอ่ะ
ฮะ หรอ
ใช่ แล้วผมอยากให้คุณมีลักษณะนิสัยแบบขี้อ้อนมากๆผมอยากรู้ว่าการที่คุณได้ทำอะไรที่มันตรงข้ามกับชีวิตแบบ พ่อครูหรือชีวิตของเก่งหฤษฎ์เนี่ยมันจะเป็นยังไง
แล้วถ้าพี่สิงอยู่ในกระถางดอกไม้ ข้างหลัง
เอ้า อันนี้เหรอ
ไม่ใช่อันนี้ ทำไง
ไม่ได้ก็อาจจะได้เอ้าผมก็อาจจะไปเก็บกระถางเก็บดอกไม้อะไรมาแบบเลี้ยงดูปูเสือหรือเปล่า
อ่า
ถ้าน่ารักก็เอาดอกมาให้อะไรเงี้ยถ้าดื้อก็อยู่ไกลๆอย่างเงี้ย
เก่งเหรอ
ประมาณนี้
ถ้าเป็นเก่งนะ เก่ง อยากเล่นบทที่แฟนตาซีเหมือนกัน อย่างปีเตอร์แพนอะไรแบบเนี้ย เพราะเป็นการ์ตูนแบบวัยเด็กที่ยังติดตราตรึงใจรู้สึกว่าอยากบินได้ตอนเด็กๆใช่เคยเก็บไปฝันด้วย ฝันบ่อยด้วย ว่าตัวเองบินได้
น้ำปิงรู้สึกดีใจครับ แล้วก็ happy เสมอ เพราะว่า feedback ที่ได้รับมามันเกินความคาดหมายของพวกเรามาก นี่เป็นเรื่องแรกของพวกเราเนาะที่แบบเล่นเต็มตัวจริงๆ แบบใน part ของซีรีส์อะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่ดีแล้ว ไม่ว่าจะเป็น feedback ที่บวกหรือลบชอบหรือไม่ชอบ แต่ทุกอย่างมันก็เป็นความ เขาเรียกว่าอะไร เป็นความน่ารักของทุกคนที่มองเห็นในสิ่งที่เราตั้งใจอยู่ แล้วพยายามช่วยให้มันดีขึ้น เพราะว่า feedback ดีๆ เราก็เอาไปปรับปรุงใน EP ต่อๆไปต่อๆไป ซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าพัฒนาการมันมีด้วยอะเช่นแบบการตัดต่อที่มันแบบโอเค มันก็ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆเนาะอาจจะไม่ได้ถูกใจคน 100% แต่ว่ามันก็ ค่อยๆปรับให้มันแบบดีขึ้นอะไรเงี้ยเราเลยดีใจแทนตัวเองแทนทีมงาน แล้วก็แทนคนดูด้วยครับ ว่าแบบ มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจดจำมากๆครับ
ครับ ยังไงนะครับ
feedback
เห็น feedback แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
คำถาม อ๋อเห็น feedback แล้วรู้สึกยังไงบ้างก็ รู้สึกขอบคุณ แล้วก็โชคดีฮะโชคดีที่ เรา ได้นิยายที่มีคุณภาพ แล้วก็ เป็นพล็อตเรื่องที่แบบดีมากๆแล้วก็ผู้เขียนแบบตั้งใจทำมากๆดีใจที่ ได้อยู่กับ ค่ายดูมันดิที่แบบทุ่มทุนแล้วก็ละเอียดกับงานชิ้นนี้มากๆแล้วก็ รวมถึงพี่ๆนักแสดงทุกคน แล้วก็ production ทุกคนเนาะพี่ๆแฟนคลับทุกคนที่คอย support ก็ไม่คิดว่ามันจะมาได้ไกลขนาดนี้ยอดเทรนแบบจะเยอะขนาดนี้ก็ฝากทุกคน support ต่อไปด้วยครับ
ใช่ขอบคุณมากๆเลยครับเชียร์เชียร์ ของน้ำปิงล่าสุดก็มีครับเพราะน้ำปิงขึ้นคอนเสิร์ตใน DMD Sport Day แล้วน้ำปิงใส่ชุดสีแดง ที่แบบว่าเซ็กซี่มากๆแล้วเขาเอาไปตัดต่อแบบฉากที่พ่อครูร้องไห้ฉากที่พ่อวัดร้องไห้ แล้วเพลงที่เขาเอาไปใส่มันเป็นเพลงแบบมองเห็นเธอกายกลางไฟหลากสีคือความหมายก็คือเหมือนกับว่าเห็นน้องเข็มเนี่ยผันตัวผันอาชีพไปเป็นแบบนักเต้นอะไรเงี้ยแล้วพ่อครูก็เหมือนแบบปวดใจเหมือนแบบรับไม่ได้ที่แบบว่าน้องเข็มไปเต้นแบบชุดเซ็กซี่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าคนคิดได้ไงแบบ ถือว่า sense of humor แบบค่อนข้างแบบดีเลย
อืม อืม ของเก่งก็จะเป็นพวก transition แหละด้วยความที่แบบตัวพ่อครูตัวน้องเข็มมันจะมี transition ที่แบบค่อนข้างที่มีเอฟเฟกต์เยอะ หมายถึงว่ามันก็จะมีแบบ พวกแบบเอฟเฟกต์ในการถ่ายอะเข้ามาเยอะอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีลูกเล่นเยอะ ก็อย่างซีนปราบผีหรือว่าอะไรมันก็เปลี่ยน transition แบบได้ดีอะไรแบบเนี้ยก็ชอบ ขอบคุณทุกคนนะครับ ก็ ไม่ได้บอกรักทุกคนเลย อยากจะมาบอกรักทุกคนวันนี้นะครับผม รักนะครับ
เย้ ส่วนน้ำปิงก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนเหมือนกันครับที่ support เขมจิราต้องรอดแล้วก็เก่งน้ำปิง ขอให้เราอยู่ด้วยกันไปนานๆเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ 12 EP นี้ที่จะกำลังเกิดขึ้น แต่ว่าอยากให้อยู่กับเก่งน้ำปิงนานที่สุดที่จะทำได้นะครับ พวกเราก็จะเต็มที่ตั้งใจรักเหมือนที่ทุกคนตั้งใจรักเราครับ
ผมว่าผมจำได้นะ ดูจากหลังเคสโทรศัพท์ที่มีแบบป้ายยันอะไรแบบเนี้ยที่ DMD ขายหรือว่าดูจากแบบตรงข้อแขนที่เป็นรูปประคำอะไรแบบเนี้ยกันจำได้ทุกคนโดยเฉพาะเก่งจำหน้าแม่นมากบอกเลย
ก็จริงๆน้ำปิงก็น่าจะจำได้ครับ เพราะว่าแฟนคลับของพวกเราจะมีวายบางอย่างที่ คล้ายๆพวกเราสองคน ไม่ว่าจะเหมือนพี่เก่งหรือเหมือนน้ำปิงอะไรเงี้ยหรือว่าการที่พวกเราค่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆเนาะแบบค่อยๆมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันทำให้เราเหมือนแบบเซนส์การจดจำคนค่อนข้างดี ก็ขอบคุณทุกคนแม้ว่าวันไหนที่เราอาจจะแบบเผลอหลุดแบบมองไปทางอื่นหรือไม่ได้ทันเห็นทันทักหรือว่าไม่ได้แบบเองก็ตามแต่อยากให้รู้ว่าทุกสิ่งที่ทำให้คือแบบเราจดจำในสิ่งที่ทุกคนทำให้เก่งน้ำปิงเสมอนะครับยังไงก็ หวังว่าเราจะอยู่ในความทรงจำที่ดีของกันและกันครับ
ฝากติดตามด้วยนะคร
ฝากติดตามด้วยนะครัั
บ
บ
บาย